รวมทุกความประทับใจไฮไลท์ลอยกระทง หกเจ็ด ที่เชียงใหม่ เป็นปีที่เทศกาลลอยกระทงเต็มไปด้วยไฮไลท์สุดพิเศษครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีของสะพานนวรัตน์และขัวเหล็กที่สะท้อนแสงไฟระยิบระยับบนผิวน้ำ และเสียงหัวเราะของผู้คนที่เคล้ากับกลิ่นหอมจากกระทงดอกไม้ที่คลองแม่ข่า ตลาดและกิจกรรมทางวัฒนธรรมงามตาที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ วัดเจดีย์หลวงที่เต็มไปด้วยพลังศรัทธาและโคมไฟล้านนาที่สวยงาม วัดโลกโมลีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ของผางประทีปและความงดงามของวิหาร ถนนท่าแพประตูท่าแพที่ตะการตาไปด้วยการประดับไฟสุดอลังการ และยิ่งใหญ่ที่สุดที่แม่ออนกับโคมลอยนับหมื่นที่ส่องสว่างทั่วท้องฟ้าในคืนพระจันทร์เต็มดวง บรรยากาศที่สวยงามความทรงจำที่น่าประทับใจแบบนี้นะว่ารวมมาให้อยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเรียบร้อยครับ จะน่าสนใจแค่ไหนเชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้พาทุกคนมาชมเทศกาลลอยกระทงที่เชียงใหม่ครับ ที่เชียงใหม่เขาเรียกว่างานยี่เป็งนะครับทุกคนผ่านพ้นไปอย่างน่าประทับใจมากๆ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่รวมไฮไลท์ทุกจุดครับอ่ะทุกจุดที่ว่านี่คือทุกจุดที่นว่าแล้วก็น้องๆที่ออฟฟิศไปนะครับ อาจจะไม่ครบแต่ว่าพยายามจะไปให้ครบทุกที่จริงๆครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่คึกคักและพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากๆครับในวันคนหนึ่งเห็นการกลับมาของนักท่องเที่ยวก็รู้สึกดีใจครับ หลังจากที่เศร้าๆตึงๆจากช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมา ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท่องเที่ยวแล้วพูดได้เต็มปากแล้วว่าเชียงใหม่ของเรากลับมาแล้วครับทุกคน มาแต่ละจุดที่มีการจัดงานน่ะจะคลึกครื้นน่าสนใจแค่ไหนกันบ้างครับ เริ่มต้นจากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ครับ ตรงนี้ไม่เพียงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับ แต่ยังมีการจัดกิจกรรมลอยกระทงที่เต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมครับ ทั้งการสาธิตภูมิปัญญาการหยอดผางประทีปการประดับประดาโคมไฟที่สวยงาม และการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับงานยี่เป็งล้านนาครับ เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูครับ มีการประดับประดาไฟสวยงามเลยครับ ถัดมาครับวัดเจดีย์หลวงครับ นี่ใครชอบแบบเอิ่มเข้าวัดเข้าวาชอบความสงบวัดเจดีย์หลวงเป็นอีกที่หนึ่งครับที่เหมาะกับการมาเที่ยวช่วงวันยี่เป็งวันลอยกระทงมากๆครับ มีการประดับประดาไฟสวยงามครับ ผู้คนก็เข้ามาขอพรเข้ามาทำบุญกันไม่ขาดสายเลยครับ อยู่กับวัดต่ออีกสักแห่งแล้วกันครับ วัดโลกโมลีครับ ตรงนี้เดี๋ยวยกหน้าที่ให้น้องไนท์พาเราไปเที่ยวครับ
สวัสดีค่ะไนนะคะ จากเชียงใหม่มีเรื่องเล่าค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดโลกโมลีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจัดประเพณีลอยกระทงกันด้วยค่ะ มีทั้งการแฝงโคม อ่าการจุดผางประทีปค่ะ แล้วก็มีวงดนตรีล้านนากันด้วยค่ะ เชิญไปพบกับภาพบรรยากาศสวยๆกันได้เลยค่ะ
ที่นี่นอกจากจะเป็นสถานที่ที่โดดเด่นเรื่องของสถาปัตยกรรมล้านนาแล้วเนี่ยผางประทีปที่เอามาประดับก็สวยงามมากๆครับทุกคน เป็นอีกหนึ่งจุดที่รวมตากล้องไว้เพียบเลยครับอ่ะใครได้ภาพสวยๆเอามาแชร์กันบ้างนะ เลยมาอีกนิดนึงครับ โซนนี้ก็พลาดไม่ได้จริงๆครับ ถนนท่าแพแล้วก็ประตูท่าแพครับ การประดับประดาไฟตรงถนนท่าแพตรงนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าสุดมากๆครับ ประตูท่าแพก็คึกคัก และยิ่งตรงนี้เป็นถนนเส้นหลักที่มีการแห่ขบวนด้วยนะครับ โดยขบวนแห่ดังกล่าวก็ยาวไปจนถึงเจดีย์ขาวถึงหน้าสำนักงานเทศบาลนู่นเลยครับ ตรงนี้ได้เจ้าขนมทำหน้าที่รับผิดชอบครับ ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะขนมหวานจากเชียงใหม่มีเรื่องเล่านะคะ ตอนนี้อยู่กันที่เจดีย์ขาวนะคะ อยากบอกว่าขบวนสวยมาก แต่คนก็เยอะมากเหมือนกันค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปชมขบวนด้วยกันเลยค่ะ
เอาภาพขบวนมาให้ดูบางส่วนแล้วกันครับ ขบวนโคมยี่เป็งปีนี้ก็ต้องบอกว่าสวยงามอลังการมากๆเลยครับ เลยไปทางนั้นก็แวะไปสะพานนวรัตน์เลยครับ ทั้งสะพานนวรัตน์ทั้งขัวเหล็กครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่คึกคักครับ การเล่นไฟการเล่นพลุตรงนี้ อื้อหือ คึกครื้นมากครับ ยิ่งประกอบไปด้วยกระทงที่ลอยเหนือน้ำสะท้อนน้ำออกมาแล้ว โอ้โห ทำให้แม่น้ำปิงตรงนั้นสวยมากๆครับ อ่ะ ถัดจากแม่น้ำเอามาที่คลองบ้างครับ คลองแม่ข่าครับ นี่ตรงเนี้ยยกหน้าที่ให้โบกี้พาเข้าไปเที่ยวที่คลองแม่ข่าดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่คลองแม่ข่าค่ะ คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะ
ปีนี้คลองแม่ข่าก็มีการประดับไฟและโคมล้านนาไว้ครับ นี่สวยไหมครับ เป็นอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับ โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นครับ โลเคชั่นต่อไปก็คึกครื้นไม่แพ้กันครับ ตรงนั้นเป็นย่านฟ้าห้ามครับ ตรงฟ้าห้ามอ่ะตรงนั้นมีท่าเรือเนาะ เขาก็จะจัดกิจกรรมลอยกระทงทุกปีครับ จุดนี้เป็นเจ้าไนท์ครับ ที่รับผิดชอบในการพาเราไปเที่ยวที่ฟ้าห้ามครับ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะไนนะคะ จากเชียงใหม่มีเรื่องเล่าค่ะวันนี้นะคะ เรามาลอยกระทงกันที่ฟ้าห้ามค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าคนเยอะมากเลยค่ะ แล้วที่นี่นะคะมีการจัดลอยกระทงทุกปีเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ มาเที่ยวลอยกระทงกันที่นี่ได้นะคะ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ดูในเมืองมาละ ขยับมานอกเมืองนิดนึง ไปดูหน้าห้างดังครับ หน้าห้างเมย่าครับ ก็มีการประดับไฟสวยงามนะครับ ตรงนี้ไปเจอกับโบกี้ครับ
สวัสดีค่ะโบกี้นะคะ มาจากเชียงใหม่มีเรื่องเล่าค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูบรรยากาศเทศกาลลอยกระทงที่เมย่ากันค่ะ ไปดูกันเลย
แต่ถ้าจะให้พูดถึงความสวยงามที่ทั้งสวยงามทั้งอลังการเนี่ย ขอขยับไปทางนู้นเลยครับ แม่ออนสันกำแพงครับ จุดนี้มีการปล่อยโคมแบบยิ่งใหญ่และก็อลังการสุดๆครับ เรียกได้ว่าแข่งความสว่างและก็สวยงามกับคืนพระจันทร์เต็มดวงได้ไม่แพ้กันเลยครับ แล้วทุกคนสงสัยไหมครับว่านาว่านแอบไปลอยที่ไหนมา ไปดูบรรยากาศของนาว่านบ้างครับ
เห็นน้องๆ พาไปดูเลยใช่ไหมครับว่าไฮไลท์ของเมืองเชียงใหม่เนี่ยมีที่ไหนที่น่าสนใจบ้างแล้วว่าขอแอบมาที่ยี่เป็ง Rooftop Full Moon Party ของไหมเดอะสกายบาร์ที่โรงแรมมีเลียครับ ที่นี่ก็จะบอกว่าเป็นที่ที่มองเห็นบรรยากาศของเมืองเชียงใหม่ได้ สามร้อยหกสิบ องศาทุกคนสวยมาก ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวทุกคนตามมา ดูนะ เห็นไหมครับทุกคน เราจะเห็นคนลอยกระทงครับ มีพลุ โอ้โห เห็นเมืองทั่วๆไปเลยครับผม ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ อาจจะไม่ได้ลงไปสัมผัสข้างล่าง แต่ก็ต้องบอกว่าเห็นภาพบรรยากาศของงานยี่เป็งของเมืองเชียงใหม่แบบครบๆจริงๆครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน เอาภาพการลอยกระทงมาฝากประมาณนี้ครับนะว่าอาจจะตกหล่นสถานที่ไหนยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ การลอยกระทงปีนี้เต็มไปด้วยความงามของวัฒนธรรมล้านนา และเชียงใหม่ยังคงเป็นปลายทางที่นักท่องเที่ยวทุกคนหลงรักครับ หากใครพลาดปีนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับปีหน้าได้เลยครับ ปีหน้าเชื่อว่าจะต้องยิ่งใหญ่กว่าปีนี้แน่นอนครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับไฮไลท์ลอยกระทงไฮไลท์ยี่เป็งของเชียงใหม่ปีนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่สวยงามมากๆครับ หลังจากที่เราผ่านเหตุการณ์วิกฤตมาแล้ว ตอนนี้เชียงใหม่เปิดเมืองอย่างเต็มตัวแล้ว ต้อนรับท่องเที่ยวอย่างเต็มตัวแล้ว ความประทับใจของยี่เป็งปีนี้ของใครเป็นยังไงมั่งคอมเมนต์บอกนะว่าที คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ